สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับของกล่องของเล่นนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะไดโนเสาร์นะคะนี่ใส่ถ่านเดินได้มีเสียงนะคะ ทั้งหมดสามตัว หนึ่งตัว เดี๋ยวดูตัวที่หนึ่งก่อนนะคะ นี่เลย ตัวที่หนึ่ง เป็น สาม ดี ใส่ถ่านเดินได้มีเสียงนะคะ ขยับได้ ตัวที่สอง นี่เลยค่ะ สีนี้ ขยับได้มีเสียง มีเสียงใส่ถ่านนะคะ ตัวใหญ่สมจริงเลยค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ตัวใหญ่สมจริง อันนี้เรามารีวิวนะคะ ไดโนเสาร์ตัวใหญ่เลยนะคะน้องๆ นี่ นี่ค่ะ ใส่ถ่านเดินได้มีเสียงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้เรามารีวิวแบบรัวๆเลยนะคะ นี่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่สามตัวเลย ก็ตัวนี้ก็เป็นพันธุ์ที่แตกต่างกันนะคะ นี่สามตัวไม่เหมือนกันเลย คือพันธุ์ที่แตกต่างกันเลยค่ะ นี่ แต่ละตัวใส่ถ่านเดินได้มีเสียง เดี๋ยวมาดูตัวแรกก่อนนะคะ ก็เราได้ทำการใส่ถ่านไปแล้วแหละ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ไม่ได้ประกอบอะไรเลยนะคะ ในกล่องคือเขาจะให้มาตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ใส่ถ่าน ใส่ถ่านข้างล่างนี้นะคะ เปิดเสียง อ๋อ ไอตัวนี้นะคะ มันจะมีปีกนะ ก็เอาปีกออกมา นี่ เห็นไหมคะ นี่ มีไฟ ก็ตามกล่องเลยนะคะ คือมีไฟเดินได้มีเสียงนะคะ อ่ะ เรามาให้ตัวนี้เดินก่อนดีกว่า อืมสวยงาม อ่ะ เก็บปีกก่อนค่ะ อ่ะ ปิดกล่อง ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ในกล่องก็คือให้มาแบบนี้เลย คือไม่ได้ประกอบอะไรเลยนะคะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ตัวใหญ่กว่า อืม ไดโนเสาร์บางตัวนะคะ ที่เราซื้อมา นี่ เห็นไหม ตัวนี้ก็ใส่ฐานข้างล่างเหมือนกันนะคะ ก็เปิดเสียง นี่เลยค่ะ อืม ตัวใหญ่สมจริง อ่ะ ตัวต่อมานะคะ น่าจะเป็นพันธุ์ไทเทราไทรเซราทอปส์นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ในกล่องก็ให้มาแบบนี้เลย ไม่ได้ประกอบอะไรนะคะ ใส่ถ่านด้านล่างเราได้ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้เรามารีวิวให้ดูเฉยๆ นี่ ว่าน่าซื้อหรือเปล่านะคะ หาซื้อได้ใน Shopee หรือว่า Lazada นะคะ ทั่วไปนี่ เดินไวไหม อ่ะ เดินไวเห็นไหมคะ นี่ นี่เลย โอเค เดี๋ยวเราจะเรามาเปิดทั้งสามตัวพร้อมๆกัน โอ้ อันนี้ก็คือปีกแบบแรงมากค่ะ อ่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่อ่ะ ให้ดู อ่ะ โอเค หากน้องๆชอบคลิปนี้ของเรานะคะ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยจ้า วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ